รอบนี้พอเวที APEC มาประชุมที่บ้านเราเนี่ย ความคาดหวังของสสว ว่าเราประชุมสุดยอดแล้ว รอบนี้เราจะดึง บรรดาผู้ประกอบการตลาดมาเชื่อมโยงกันในบ้านเราเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างอะ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เวลาค้าขายถ้ามองภาพใหญ่ ธุรกิจส่วนใหญ่มันจะเป็น global supply chain นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องขึ้น
ครับ
mainstream คือแปลว่าต้องสามารถต่อ connect กันได้
อืม
และเราก็อยากให้
อืม
เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นกลไก
ครับ
หนึ่งเนี่ยเข้าใจถึงเรื่องนี้เป็นวาระสำคัญแล้วก็ใช้เวทีนี้เป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็ผลักดันผมเชื่อว่า ถ้าทุกประเทศหรือเขตเศรษฐกิจเนี่ยเห็นพ้องต้องกันเราจะใช้อันนี้เป็นโมเดลในการขับเคลื่อนนะครับการสร้างธุรกิจอย่างยั่งยืน
อืม
คุณผู้ชมคะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สำคัญของประเทศไทยเนื่องจากได้รับโอกาสให้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม APEC นะคะซึ่งก็จะมีการประชุมผู้นำในช่วงปลายปีที่จะถึงนี้แต่ในระหว่างทางนั้นจะมีการประชุมย่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการลงทุนรัฐมนตรีต่างๆแล้วก็รวมถึงสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือการประชุม APEC SME SME ถือว่ามีความท้าทายอย่างยิ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนื่องจากความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เรื่องของการระบาดเรื่องของสงครามต่างๆและในเวทีนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจจะมาพูดคุยกันแล้วก็จะมาแชร์กันถึงทิศทางการที่จะทำให้ เอส เอ็ม อี นั้นเติบโตไปได้วันนี้นะคะดิฉันได้รับเกียรตินะคะจากรองศาสตราจารย์ดรวีรพงษ์มาลัยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวซึ่งจะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานนี้มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 ดรวีรพงศ์ครับตัวการประชุม APEC SME รอบนี้มีความสำคัญยังไงกับบรรดาผู้ประกอบการในประเทศไทยครับ
ครับจริงต้องเรียนให้เห็นภาพรวมก่อนว่าในการจัดประชุมแต่ละครั้งเนี่ยที่เกี่ยวกับ ระดับรัฐมนตรีของ เอส เอ็ม อี ก็จะเป็นเวทีที่แลกเปลี่ยน แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจเพื่อจะชวน
ครับ
เอส เอ็ม อี ในแต่ละประเทศเขตเศรษฐกิจเนี่ยก้าวข้ามในแต่ละยุคแต่ละช่วงของเวลา ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราก็พอทราบว่าช่วงสักปีสองปีเรามีวิกฤตโควิด
ครับ
ค่ะ
สิบเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละประเทศก็มีวิธีการที่จะก้าวข้ามในช่วงเวลาดังกล่าวและกำลังจะก้าวไปในอนาคต
อือฮึ ครับ
ฉะนั้นในเวทีนี้เองเราน่าจะได้มีโอกาสเรียนรู้รวมถึงแลกเปลี่ยนนะครับบทเรียนแล้วก็แนวทางที่จะ ผ่านในวันนี้แล้วก็ไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืนครับก็เป็นที่มาของแนวคิดของการประชุมในครั้งนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่นี่คือคนที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยก็จะมีการวางแนวทางหลักหลักการเรื่องของการประชุมต่างๆบทบาทของสสวในการจัดประชุมครั้งนี้ซึ่งเป็นเจ้าภาพแล้วก็จะเริ่มในวันที่ห้าถึงสิบกันยายนที่จะถึงนี้เนี่ยบทบาทหลักของสสวคืออะไร
ครับจริงสสวรับหน้าที่เป็นฝ่ายเลขาจัดการประชุมรัฐมนตรีวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมนะครับซึ่ง
ครับ
ก็จะมีหน้าที่ในการประสานแล้วก็เตรียมเรื่อง agenda แนวทางที่จะหารือกัน
อือฮึ
นะครับโดยส่วนของประธานคณะทำงานในชุดใหญ่เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ท่านรองนายกสุพัฒนพงศ์นะครับเป็นประธานในการกำหนดสถานที่ธีมและแนวทางนะครับวันนี้ก็กำหนดกันไว้ว่าเราจะจัดที่ภูเก็ต
ครับ อือฮึ
นะครับในระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบ เนื่องจากว่าถ้าลองนึกย้อนไปก็คือตอนที่เราล็อกดาวน์ยาวภูเก็ตเป็นจังหวัดแรกที่เราทำ sandbox แล้วก็เปิด
อ่า ครับ
พื้นที่ในการที่ค้าขายแล้วก็เอส
อืม ค่ะ
เอ็ม อี ที่อยู่ในนั้นประสบปัญหาค่อนข้างหนัก
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นการเปิดตัวและฟื้นตัวเนี่ยการเลือกพื้นที่และ concept ที่จะคุยกันนะครับโดยในงานระหว่าง
ครับ
ห้าถึงสิบ เนี่ยก็จะมีเป้าหมายหลักๆที่จะหารือกันทั้งสี่เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการใช้แนวการประยุกต์ใช้ บี ซี จี ซึ่งเป็นแนวนโยบายของรัฐบาล
ค่ะ
อืม
เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของที่เราใช้ในการก้าวข้าม
ค่ะ
วิกฤตโควิดมาด้วยกันก็คือเรื่องของการเปลี่ยนผ่าน เอส เอ็ม อี เข้าสู่ Digital
ครับ
ค่ะ
Transformation นะครับ
อือฮึ
เรื่องที่สามเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าเป็นปัญหามายาวนานของ เอส เอ็ม อี ตลอดเวลาเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุนและแก้ปัญหาเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้อันนี้ต้องผมเรียนหลายท่านว่าต้องแยกกันนะเข้าถึงแหล่งทุนกับปรับโครงสร้างหนี้อาจจะ
อือฮึ <laughs>
ค่ะ
อยู่คนละ structure
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องที่สี่เนี่ยซึ่งเป็นความท้าทายในการรับมือตลาดใหม่
อืม
นะครับซึ่งมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงหน้าตาไปในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นสี่หัวข้อหลักเนี่ยก็เป็นกรอบนะครับในฐานะสสวเป็นฝ่ายเลขาก็ประสานจัดทำมีทั้งเรื่องของ
อืม
working group รายละเอียดต่างๆและประเทศไทยเองก็เตรียมพร้อมที่จะนำเรื่องราวต่างๆไปแลกเปลี่ยนในเวทีด้วยครับ
อืม ครับการประชุม เอเปกว่าด้วยเรื่อง เอส เอ็ม อี เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เอส เอ็ม อี เนี่ยในบ้านเราเนี่ยสามล้านกว่าราย
ครับ
ในสามล้านกว่ารายขับเคลื่อนเศรษฐกิจอยู่ร่วม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดีพี
ครับพอตอนโควิดเนี่ยถอยมาอยู่สัก สามสิบสี่จุดแปด
สามสิบสี่จุดแปด
ครับครับ
รอบนี้พอเวที เอเปกมาประชุมที่บ้านเราเนี่ย ความคาดหวังของสสว ว่าเราประชุมสุดยอดแล้ว รอบนี้เราจะดึง บรรดาผู้ประกอบการตลาดมาเชื่อมโยงกันในบ้านเราเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างอ่ะ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เวลาค้าขายถ้ามองภาพใหญ่ ธุรกิจส่วนใหญ่มันจะเป็น global supply chain นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องขึ้น
ครับ
mainstream คือแปลว่าต้องสามารถต่อ
อื
connect กันได้
ม
นั้นเรียนเบื้องต้นง่ายๆว่าก่อนหน้าที่จะมีการประชุมนี้เรามีเวทีย่อยๆในบางเรื่องนะครับก่อนหน้านี้เราคุยเรื่องของอุตสาหกรรมการบิน
ครับ อ่า
ค่ะ
ฟังดูอาจจะไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยอาจจะมีโอกาสได้เป็นศูนย์กลางแล้วเราก็
ฮะ
transform จาก เอส เอ็ม อี ที่ทำด้านยานยนต์
อ่าฮะ
ไปทำเรื่องชิ้นส่วนอากาศยานหรือบริภัณฑ์ภาคพื้นอันนี้ก็ยกตัวอย่าง
อืม
อ๋อเป็นการอัพ
เป็นบางเรื่อง ครับครับเปลี่ยน transform บางอย่าง
อัพ อ่า
ครับครับ
ของผู้ประกอบการบ้านเราเข้าไปในอุตสาหกรรมอีกอุตสาหกรรมหนึ่ง
ครับอันนี้ก็คือเข้า New S Curve
ค่ะ
อ๋ออ่า
นะครับแล้วก็ยังไม่นับรวมผมยกตัวอย่างในบางเคสก็คือว่าถ้าเท้าความกลับไปสักเล็กน้อยตอนที่มีปัญหาเนี่ยนะครับเราพบว่าตลาดเนี่ยมันก็ถดถอยนะครับสสวก็ทำเรื่องของการเชื่อมตลาดจัดซื้อจ้างภาครัฐ
อือฮึ อือฮึ
นะครับเข้าสู่กลไกให้ เอส เอ็ม อี สามารถเดินต่อไปได้
สามารถ เอาสินค้าตัวเองเข้าไปประมูลงานภาครัฐได้
ครับ ครับแล้วก็ในนั้นก็มีทั้งผมเรียกว่าอย่างเครื่องมือการแพทย์เนี่ยอุตสาหกรรมการแพทย์นั้นการต่อต่างๆเนี่ยครับ
อ่า ครับ
สินค้าพวกนี้มันจำเป็นต้องเป็นการ
อืม
เชื่อมเทคโนโลยีเข้าใจเรื่องตลาดการค้าขายระหว่างกัน เพราะฉะนั้น
ครับ
การที่ใช้ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจเราถึงจะเห็นได้ว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนในห่วงโซ่อุปทานและเราสามารถ
อืม
อืม
เข้าไปแข่งขันหรือต่อ กันตรงไหนได้บ้างนะครับ
ครับ
ค่ะ ในในความคิดเห็นของ ดรเนี่ยคือลักษณะของปัญหาหรือว่าสิ่งที่ เอส เอ็ม อี เจอในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจเนี่ยจะคล้ายๆเราไหมคะ
เอ่อเรื่องคือตอนนี้ที่สสวเราพยายามแยกอยู่สามเรื่องนี้น่าจะชัด เอ่อเรื่องของตลาดผมผมใช้เสมอว่าเป็นเรื่องของโอกาสดีกว่าเราอาจจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆ
อืม
โอกาสค่ะ
ได้ไม่ไม่เท่ากัน
ครับ
อืม
นั้นสำคัญที่สุดเราต้องชี้เป้าให้ เอส เอ็ม อี เห็นเรื่องของโอกาส
โอกาส
ให้ได้นะครับ
อืม
ค่ะ
สองก็คือเรื่องของการทำเรื่องมาตรฐานผลิตภาพลดต้นทุนในการผลิตอันนี้เป็นหัวใจสำคัญตัวที่สอง
อ๋อ ที่เราจะแข่งได้นะคะ
ครับ
ครับ
เราต้องทำตัวนี้ค่ะ
ครับแล้วก็ส่วนเรื่องที่สามเนี่ยผมให้กลับมาอยู่ข้างล่างก็คือเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุนและเรื่องของปรับโครงสร้างหนี้
อ่า
คือถ้าเราทำหนึ่งกับสองได้ครับสามเนี่ยจะไม่ใช่ปัญหา
อืม
อ่า
นะครับเพราะว่าถ้าเรามีตลาดเห็นโอกาสมีผลิตภาพมีมาตรฐานที่ดี
อืม
ค่ะ
เราก็น่าจะสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้
ครับ อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยที่เข้าถึงไม่ได้เรื่องที่หนึ่งก็คือส่วนใหญ่ก็คือความไม่เชื่อมั่นของสถาบันการเงินในการที่จะอุดหนุนและช่วยเหลือ
อืม ครับ
นะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนเรื่องปรับโครงสร้างหนี้นี่เดี๋ยวแยกอีกประเด็นนะครับเพราะว่า
อ่า
อืม
ในในสถานการณ์บางครั้งเนี่ยอาจผู้ประกอบการเดิมทีอาจจะเป็นผมเรียกว่าอะไรเป็นผู้ประกอบการที่ดีแต่พอมีวิกฤตเนี่ยไอการที่มาของรายได้มันลดลง
ค่ะ
มันหายไป
มันหายไปเพราะฉะนั้น
อ่า
ความเสียหายมันเกิดขึ้นภายหลังพวกนี้อาจต้องบริหารจัดการอีกอีกประเภทหนึ่งครับ
ครับ อืม หลายคนตั้งคำถาม ดรวีรพงศ์ครับว่า เอ๊ะเวลาประชุม เอเปกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นทางการทางการทางการ ตัว เอส เอ็ม อี จะมองไม่ค่อยเห็นภาพ ในความพร้อมในการเตรียมการในการประชุม APEC SME รอบนี้ กรอบหลักๆที่มุ่งเน้นเนี่ยสี่ด้านถูกไหมครับหนึ่งคือเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียนกรีน นะครับสองคือการ transform ตัวเองเข้าไปสู่ดิจิทัล สามคือการจัดหาเงินทุนแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ แล้วก็สี่คือการหาตลาดที่กำลังแปรเปลี่ยนไป ถามว่ารูปแบบในการจัดประชุมรอบนี้ เอส เอ็ม อี ที่สนใจที่จะเข้าร่วมหรือให้ความสนใจเนี่ย ที่จะไปที่ภูเก็ตวันที่ห้าถึงวันที่สิบเนี่ยนะฮะ เขาสามารถเข้าไปดูงานหรือว่าเข้าไปอะไรได้ไหม
โอเคเดี๋ยวผมแยกสองส่วนผมว่าการมีส่วนร่วมทั้งในระดับ
ครับ
เอส เอ็ม อี แล้วก็ในระดับภาคประชาชนหรือผู้ประกอบการนะครับ
อืม
ในส่วนของการประชุมแต่ละครั้งจะมี working group ที่เป็นแต่ละเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับพวกนี้
ครับ อ๋อสนใจถ้าคนสนใจเข้าไปฟังได้
ครับ ครับ ครับซึ่งในแต่ละวันเนี่ยสสวกับทางทีมก็จะทำการสรุปประเด็นต่างๆเป็นเอกสารเนี่ยเพื่อเผยแพร่
อ่า อ่า อ่าฮะ
อย่างน้อยเนี่ยก็ได้เรียนรู้แล้วก็เห็นโอกาส
ครับ
เห็นในเรื่องราวในสี่มิติต่างๆนะครับ
อืม
ถัดมานอกจากนั้นเนี่ยผมมองในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในภาพใหญ่
ครับ
นะครับว่าเมื่อมีการประชุมเกิดขึ้นเนี่ยภาพมันจะต้องปรากฏสู่สายตา
อืม
ชาวโลกว่าวันนี้มีผู้นำเขตเศรษฐกิจมาที่ไหน
อืมฮึ
ค่ะ
ทำอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ผมมองว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยเป็นด่านหน้า
อ่าฮะ
อืม
ในการเปิดประเทศแล้วก็ให้ธุรกิจมันเกิดขึ้น
ครับ
นั้นวันนี้ภาพที่ออกไปไม่ว่าจะเป็นในการเราพยายามจะให้เห็นพื้นที่นะครับเห็นธุรกิจคนภูเก็ตจะได้ประชาชนภาพรวมได้
อืม อืม
เราพยายามจะสื่อสารให้ให้เห็น ผ่านทางสื่อและช่องทางต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ้าวันหนึ่งการท่องเที่ยวกลับคืนมา
อืม ครับ อ่าฮะ
นักท่องเที่ยวอาจจะเห็นผู้นำของเขามาในเวลาประชุมนะครับโรงแรมภัตตาคารร้านอาหารของที่ระลึกทุกอย่างเนี่ย
อืม
อ่า
มันจะต่อเนื่องกันหมด
อ๋
ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่จะได้มาทันทีเหมือนมีสื่อออกไปทั้ง
อ
ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ
อืม
นะครับส่วนในเรื่องขององค์ความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องรัฐบาลต้องมา
อ
สนับสนุนแล้วก็ปรับกลืไกให้
ม
อ๋
เอส เอ็มอีได้
อืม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 
อ มองในแง่ของภาพใหญ่การจัดประชุม APEC SME ที่ภูเก็ตนั่นคือการขายภูเก็ต การขายประเทศไทยออกไปสู่เวทีโลก
ครับใช่ครับ
ถูกไหมผู้นำของโลกมาอยู่ที่นี่ ก็จะเข้าใจในสภาพบ้านเรารู้ว่าธุรกิจการโรงแรมเป็นยังไงท่องเที่ยวเป็นยังไงร้านอาหารเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็ภาพเหล่านี้ก็ออกไปข้างนอก
ครับ ครับเพราะว่าถ้าพูดถึง จี ดี พี ของตัวภูเก็ตเองเนี่ยเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเรื่องท่องเที่ยวเกือบทั้งหมดเพราะฉะนั้นภาพที่ออกไปเนี่ยความพร้อมนอกจากเนื้อหาผมคิดว่าในเรื่องของภาพลักษณ์ของประเทศแล้วก็จริงๆอยากจะเชิญชวนทั้งผู้ประกอบการและก็ทั้งประชาชน
อืม ครับ อืม
จริงเราต้องช่วยกันเป็นเจ้าภาพนะแล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับเพราะฉะนั้นภาพที่ออกไปเนี่ยมันมันจะสื่อไปถึงวง
ค่ะ
อืม
กว้างได้แล้วผมคิดว่าภูเก็ตเป็นจุด kick off ที่เหลือมันต่อเนื่องไปในพื้นที่อื่นๆของประเทศได้ด้วย
อืมอืมอืมภูเก็ตนำร่อง
อืมค่ะ
ห้าถึงสิบ
ใช่
กันยายนนี้จะประชุมสุดยอดผู้นำ
ครับ ครับ
ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
เขตเศรษฐกิจมาอยู่กันที่นี่
ครับผม
แล้วก็จะขายความเป็นภูเก็ตขายความเป็น
อ่าเน้น
ท่องเที่ยวขายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ออกไป
ครับ ครับครับเพราะว่าวันที่เราพาทางในส่วนของคณะ Working Group แล้วก็ท่านรัฐมนตรีออกไปดูเนี่ยก็จะมีทั้งเมืองเก่าโอทาวนะครับแล้วก็พาไปดูในเรื่องของกิจกรรมเมืองที่เป็น
อืม
sustainability ของภูเก็ตด้วย
อืม
อ๋อนอกจากคือจะประชุมแล้วเนี่ยยังพาไปมีกิจกรรมไป
ครับ ครับ
อ๋อไปไปไปลงพื้นที่เพื่อไปดู
ด้วย
ใช่ครับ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 
พื้นที่จริง
อืมอืม
นะครับ
อ๋ออืม
ประชุมก็เป็นอยู่ในกรอบแต่ว่าระหว่างนั้นก็มีเรื่องของกิจกรรมที่ลงไปในพื้นที่ท่องเที่ยวแล้วก็ในส่วนที่จะต้องการซอฟต์พาวเวอร์ที่จะอยากสื่อสารไปถึง
แบบนี้เนี่ยก็คือจะทำให้
อ๋อ
ชาติสมาชิกรวมถึงสื่อทั่วโลกเนี่ยเห็น
ครับเพราะเขาคงต้องตามผู้นำเข้าไป
อ่
อืม
เพราะฉะนั้นภาพก็จะเห็นในแต่ละที่แต่ละที่ต่างๆครับ
าฮะ
อืมอืมชุมชนภูเก็ตเนี่ยถือว่าเป็นชุมชนที่มีสถาปัตยกรรมที่ดี
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีความเป็นเมืองเก่าที่
ครับ ครับมันบวกทั้งยุโรปบวกทั้ง Chinese บวกอะไรคือจะมีหลายมิติมากครับ
ใช่ อืมชุมชนในการสร้างอาชีพในการอะไรก็ก็มันมีมันมีตัวอย่างของ
ค่ะ
ครับ
ความยั่งยืนของมันอยู่
ครับ
ค่ะเมื่อสักครู่ดรพูดถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนแล้วก็รวมถึงเรื่ององค์ความรู้ทีนี้ถ้าย้อนกลับมาดูในแง่ของฝั่งนโยบาย
อืม
ในการเตรียมการครั้งนี้เนี่ยการพูดคุยกันการที่จะปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นในระดับไหนบ้างคะ
ครับก็ผมเราถ้าห้าถึงแปดโดยประมาณจะเป็น working group เป็นกลุ่มย่อยๆตาม agenda ที่สนใจ
ค่ะ
ครับ
ในบางวันก็จะมีบางประเทศมาเป็นเจ้าภาพในการเหมือนจัดประชุม
อ่าฮะ
มี มีออสเตรเลียมีมาเลเซียก็จะมีเรื่องที่อยู่ในสี่หัวข้อเนี่ยนะครับเขา best practice เข้ามาแล้วก็มาแชร์กันส่วน
อืม
อืม
ในระดับผู้นำเองเนี่ยในวันที่เก้าและสิบนะครับก็ตอนนี้ในเรื่องของ key statement ที่จะแถลงการออกด้วยกันก็อยู่ระหว่างการนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณานะครับว่า
อืม
ถ้อยแถลงที่เราจะให้ไปในเวทีโลกเกี่ยวกับด้านรัฐมนตรีวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมวันนี้ ในประเทศไทยในฐานะเป็นเจ้าภาพกับ ความหารือร่วมกันกับสมาชิกต่างๆเนี่ยเราจะใช้ประเด็นใดในในการนำเสนอออกไป แต่ว่ารัฐบาลก็พยายามอยากจะคุยเรื่องของ
อืม
บี ซี จี นะครับซึ่งเป็นเรื่องของขับสิ่งแวดล้อมเป็นหลักเรื่องความอยู่กันอย่างยั่งยืนนะครับ
เรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นหลักนะคะ ค่ะ
พวกนี้จะเป็นเรื่องการทำธุรกิจ
อืม
อันนี้ก็จะตอบตอบโจทย์ที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปประกาศไว้ที่
อย่างยั่งยืน
คอป ยี่สิบหกด้วย
ครับก็ส่วนหนึ่งก็จะประกอบเข้ามาเพราะว่าธุรกิจจริงเนี่ย ทั้งทำเรื่องของเศรษฐกิจชีวภาพนะครับเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยจริงมันสามารถไปอยู่ด้วยกันได้ทั้งหมด
อืม
และเราก็อยากให้
อืม
เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นกลไก
ครับ
หนึ่งเนี่ยเข้าใจถึงเรื่องนี้เป็นวาระสำคัญ แล้วก็ใช้เวทีนี้เป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็ผลักดัน ผมเชื่อว่า
อืม
ถ้าทุกประเทศหรือเขตเศรษฐกิจเนี่ยเห็นพ้องต้องกันเราจะใช้อันนี้เป็นโมเดลในการขับเคลื่อน
อืม
นะครับการสร้างธุรกิจอย่างยั่งยืน
อืม
เวลาประชุมกันในลักษณะของภาคีชุดใหญ่แบบสุดยอดผู้นำเอเปกเนี่ย เวลาประชุมแบบนี้ว่าด้วยเรื่องของ เอส เอ็ม อี เราจะมีข้อตกลงอะไรด้วยกันไหมเพื่อจะเป็นแนวทางว่า ในเขตเศรษฐกิจทั้งหมด จะร่วมมือกันเดินเข้าไปสู่โหมดนี้
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นถ้ามีกรอบเสร็จแล้วก็จะมีตัวที่เราอาจจะพูดถึงอยู่ในสโลแกนตลอดเวลาก็คือเรื่องของเปิดกว้าง Open
อืม
นะครับข้อมูลต้องต้องแลกเปลี่ยนระหว่างกันได้
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของการเชื่อมเชื่อมโยงเชื่อมต่อ
อืม
สร้างเครือข่าย แล้วก็สามก็คือเรื่องของการสร้างความยั่งยืนด้วยกัน
อืม
จริงธีมจะอยู่บนกรอบของ Open Connect Balance ทั้งสามส่วน
อืม
Open Connect แล้วก็ Balance
ครับ
เปิดกว้าง
อืมสามส่วน
ตลาดหมายถึงว่ากลุ่มตลาด
ครับมองเป็นชิ้นเดียวกัน
เขตเศรษฐกิจเนี่ยจะเปิดกว้างสำหรับตลาด
ครับ ครับ ครับ
สองคือจะมีการเชื่อมโยงทางด้านการค้าและการลงทุนต่อกัน
ครับ ครับ ครับ
สามขอให้เกิดความยั่งยืน
ยั่งยืนสมดุลแล้วก็รักษาเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดูแลเรื่อง
อืม
ความการประกอบธุรกิจอย่างอย่างยั่งยืน
อืมเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการในบ้านเรา ผู้ประกอบการ ที่ทำธุรกิจอยู่เกี่ยวพันเป็นห่วงโซ่อยู่เต็มไปหมดเนี่ย ควรจะให้ความสนใจกับเรื่องนี้เพราะมันว่าจะเป็นเหมือนกับแนวทางหลักของการค้าของโลกในอนาคตอย่างนั้นถูกไหมครับ
ครับ ครับ ครับถูกครับถ้าผมยกตัวอย่างบางภาพแต่ไม่ได้พูดเพื่อให้น่ากลัวแต่พูดเพื่อเตรียมพร้อมเนี่ยคือถ้าโลกพูดถึงเรื่องของการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ปล่อย
ครับ อ่า
เรื่องไอ้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆวันนี้ global supply chain เขาต้องหาสินค้าที่เป็นแบบนั้น
ฮะ ครับ
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
นั้นขนาดขนาดเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นถ้าไซส์ใหญ่เนี่ยถูกบังคับ
อ๋อ อ่าฮะ
อืม
อย่าเรียกว่าถูกบังคับดีกว่าถูกต้องต้องไปทางนั้นเพื่อให้เศรษฐกิจมันยั่งยืนเพราะฉะนั้นตัว
ครับ
supply chain ที่เป็น เอส เอ็ม อี ที่อยู่ถัดลงมา
อืม
ถ้าใครทำได้คุณก็อยู่ในขบวนรถไฟ
อืม อืม
อ๋อ
ถ้าถ้าคุณไม่ได้ปรับตัวคุณยังไม่ได้สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องความยั่งยืนไม่ได้สนใจเรื่อง
อืม
บี ซี จี ตามแนวหลักเนี่ยคุณก็จะตกขบวนเพราะว่าถึงเวลาเนี่ยรายใหญ่เขาจำเป็นต้อง
ค่ะ
ต้องคัดเลือกซัพพลายเออร์หรือว่าผู้ผลิตที่มีมาตรฐานในแนวทางของเขาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตัว
ต้องหา supply chain ครับ ครับ
เอส เอ็ม อี จะต้องปรับตัวให้เข้ากับโหมดของทิศทางของมันที่มันจะเดินไป
ครับ ครับครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ก่อนเตรียมก่อนคุณทำไว้เวลาถึงเวลาเขาเลือกอาจจะไม่ต้องเป็นหัวขบวนใหญ่ในประเทศไทยก็ได้
อ่า ครับ
อืม
หัวขบวนใหญ่ที่อยู่ในภูมิภาคนี้เขาก็มองกลับมาก็จะเห็น
อืม
เอส เอ็ม อี เราอยู่ใน
ค่ะ
อืม
อยู่ในแถว
ครับ
ค่ะมา
ครับ
ในแง่ในแง่ของตัวฝ่ายเลขา และเป็นคนจัดการ conduct ส่วนของการจัดประชุมรอบนี้ สสวมีความคาดหวังอะไรบ้าง
ผมคิดว่าวันนี้โดยความคาดหวังเราอยากจะเชื่อม เอส เอ็ม อี ทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ อยู่บนฐานเดียวกัน
อือฮึ
เราพยายามพูดหลายครั้งว่าเราไม่ใช่คู่แข่งระหว่างกัน แต่เราต้องทำงานร่วมกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นการเปิดกว้าง การเชื่อมโยง แล้วก็คือการทำที่ให้เกิดความสมดุลระหว่างกันเนี่ยน่าจะเป็นหัวใจสำคัญ
อืม
นะครับแล้วเราก็คาดว่าน่าจะมีในบางเรื่องที่ไทยน่าจะเข้าสู่ supply chain หรือ global supply chain ในชุดใหญ่ได้
อืมฮึ
อืมค่ะ
อันนี้คือคือเป้าหมายหลัก
ครับ
ที่ต้องการขับเคลื่อน ว่าเราต้องเข้าไปสู่โหมดของหัวรถจักรนั้นและเชื่อมโยงกับตลาดโลกให้ได้
ครับ ครับ
อืม
ค่ะ ทีนี้มาถึงพูดถึงพื้นที่เป็นสถานที่ที่จะต้องต้อนรับทั้งตัว เอส เอ็ม อี รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย จังหวัดภูเก็ตตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของความพร้อมเนี่ยพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็จริงๆเราทำงานร่วมกับทางจังหวัดคือทั้งส่วนราชการนะครับก็เราก็ในส่วนของภาคเอกชนนะครับวันนี้ทุกทุกภาคส่วนคือตื่นตัวแล้วเราก็ลงพื้นที่กันมามากกว่าครึ่งปีนะครับเพื่อจะเลือก
ครับ อืม
อืม
ทำเลสถานที่การที่จะพาไปดูงานกันอะไรต่างๆรวมถึงในวันงานจริงเนี่ยเราจะมีผู้ประกอบการที่เป็นสินค้าต้นแบบตัวอย่างต่างๆเนี่ยได้เข้าไปเสนออยู่ในงานนั้นด้วยนั่น
โอ้
อ๋อมีโชว์เคสนะคะอืม
แปลว่า ครับมีโชว์เคสอยู่ครับเพราะฉะนั้น
โชว์เคสด้วย
ครับเพราะฉะนั้น
ของแต่ละประเทศหรือว่าของประเทศไทย
ของไทยจะเป็นส่วนหนึ่ง
ของไทยจะเป็นหลัก
ไทยเป็นหลัก
ครับครับส่วนของต่างประเทศเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมนำเรียนว่าก็จะมีบางประเทศก็อาจจะมาเป็นเป็นอีเวนต์ของเขาเช่นออสเตรเลียมาเลเซียเขาก็จะมาเป็นแล้วเราก็มีของเราไปจอยกัน
อ๋อฮะ อืมอืม
แต่ว่าตัวที่เราเลือกผู้ประกอบการเข้าไปก็จะพยายามเป็นตัวแทนของทุกภาคด้วย นะครับเพราะฉะนั้นรวมไปถึงแม้กระทั่งสินค้าหรือต่างๆที่จะให้เป็นที่ระลึกนั้นก็จะมีอัตลักษณ์มาจากทุกภาค
อืม อื
ของไทยแล้วก็ในนั้นมีทั้ง
ม
เอส เอ็ม อี เข้าไปแสดงเรื่องนิทรรศการต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นส่วนภาครัฐต่างๆก็เตรียมการผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ให้ความสำคัญ
ค่ะ
ครับ
นะครับเชื่อมโยงกับพื้นที่แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ภูเก็ตครับท่านหมายถึงเรื่องของเขตอันดามันด้วย
อือฮึ ใช่ไปภูเก็ตก็
นะครับ
อืม
ต้องพ่วงไปที่พังงาแล้วก็ต้อง
ครับ ครับเนี่ยอย่างวันศุกร์ครับ
กระบี่อะไรพวกนี้มัน
ครับ เพราะนั้นเวลาไปมันไปทั้งแพ็ค
มันไปตั้งแต่อืม
ครับครับแล้วก็จริงๆภาพที่เราบอกว่าเราเตรียมเรื่องการนำเสนอเรื่องสินค้าธุรกิจต่างๆเนี่ยคือท่านอาจจะเห็นทางเหนือทางอีสานเพราะฉะนั้นความสนใจมันจะเปิดกว้าง
ครับ
อ
อืม
ขึ้นมากกว่าการที่จะอยู่ในพื้นที่เดียวนะครับก็
ืม
อืม
การทำงานก็ทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็ให้ความร่วมมือแล้วก็พยายามย้ำ ว่าผู้ประกอบการเนี่ยบางทีเราก็เป็นผู้ต้อนรับในตัวครับเพราะว่าท่านคงไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เป็น
ค่ะ
อ่าฮะ
ทางการอย่างเดียวท่านมีคณะทำงานผู้ติดตามมาอีกเพราะฉะนั้น
ใช่
ครับ
ไปนู่นนี่นั่นนะคะอืม
ครับครับแล้วบางทีก็อาจจะเข้าที่กรุงเทพก่อนก่อนที่ท่านจะไปที่ภูเก็ตต่างๆก็
อืม
อ๋อ
มีโอกาส
อืมอืมอืม
หลายๆภาคส่วนครับก็ทำงานทั้งภาครัฐเอกชนก็ร่วมกัน
ค่ะ ค่ะเราก็ต้องเตรียม
ตัวเอสเอ็มอี ที่ไปโชว์ หรือว่าไปนำสินค้าไปแสดง
ครับ ครับ
ว่าเป็นตัวความเป็นไทยแลนด์เนี่ย
ครับ
จะมีกี่รายได้ครับ
ตอนนี้เบื้องต้นอย่างน้อยก็ไม่ไม่น่าจะต่ำกว่า ยี่สิบ กิจการแต่พยายามดูให้อยู่ในธีมกับคอนเซ็ปต์
ในในทุกๆทุกๆ
ครับ
sector ของภาคอุตสาหกรรม
ครับครับ
เอส เอ็มอี
ครับ
ของเราจะไป showcase ที่นั่น
ครับครับ
ตัวต่างประเทศที่จะมาเข้าร่วมประชุม APEC เอส เอ็ม อี เนี่ย
ครับ
มันจะมีสักกี่กี่ จำนวนกี่มากน้อยแล้วครับ
เอ่อตอนนี้ถ้าที่รับแจ้งมาก็น่าจะมาเกือบครบนะครับ
อืม
ครับแล้วก็ปีนี้น่าจะเป็นหลังจากที่หยุดโควิดกันสักพักวันนี้จะเป็นการประชุมแบบ
ค่ะ
physical ครั้งแรก
ค่ะ
อ่าฮะ
นะครับก็คือเชิญแบบมาตัวเป็นๆเท่านั้นครับ
ทุกคนจะตื่นเต้นมากเลยนะคะ
ทุกคนจะตื่นเต้นที่จะมาภูเก็ตและมามาประชุม
ครับ ครับผม
APEC เอสเอ็ม
ครับ
อี ในบ้านเราเนี่ยนะ
ครับครับ
อืมอืมอืมจำนวนคิดว่าเป็นเป็นพันไหมครับ
เอ่อผมว่าในระดับของตัวระดับผู้แทนน่าจะมีหลักร้อยถึงสองร้อย
อ่าฮะ
นะครับแต่คณะติดตามนี่ยากแก่การประเมิน
อืม
ครับครับ
<laughs> แต่ได้รับการตอบรับจากทั้งยี่สิบเอ็ดเขตเลย
ครับ ส่วนใหญ่ก็ตอบรับมา
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
อืมแสดงว่าไอ
อ่ะ
ก็จะมีบางเขตเท่านั้นที่จะถามว่ามีมีมีไฮบริดไหม
อ๋
อ่า
แต่เรายังยืนยันว่าวันนี้เรา
อ
physical อย่างเดียว
เราต้องการที่จะเปิด
ค่ะ
ครับครับ
เพื่อให้ต่างประเทศเนี่ย เดินทางเข้ามาในประเทศเรา
ครับครับเพราะถ้าเราบอกเลือกได้ทุกคนเดี๋ยวจะเลือกประชุม
อ๋
อ่าใช่ประชุมแบบนั้น
ออนไลน์
อ
เหมือนเดิมเอาละ
ครับ
นี่นี่เป็นยุทธวิธี
ค่ะ <laughs> สุดท้ายค่ะ ดร.คะ ในฐานะที่เป็นฝ่ายเลขา แล้วก็เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมในครั้งนี้
ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงการจัดงานครั้งนี้บ้างคะ
ครับจริงๆต้องเรียนว่าอยากจะฝากถึงทั้งส่วนของผู้ประกอบการประชาชนพี่น้องทุกคนนะครับเพราะว่าวันนี้เราเป็นเจ้าภาพการที่ทำให้ภาพของประเทศเราออกสู่สายตาชาวโลกวันนี้เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญแล้ววันนี้เป็นการเปิดประเทศเปิดเมืองท่องเที่ยวเปิดเรื่องของเศรษฐกิจเปิดเรื่องของการค้าขาย
ครับ
นั้นผมคิดว่า ทั้งการต้อนรับการสร้างบรรยากาศไอ้เรื่องปัญหาภายนอกเนี่ยเราไม่กังวล
อืม
เรากังวลว่าข้างในเนี่ยถ้าเราช่วยกันประคับประคองและให้ทั้งหมดเนี่ยมันประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี
อืม
นะครับน่าจะเป็นภาพที่ดีกับประเทศไทยทั้งในระยะสั้นและระยะยาวต่อไปครับ